ก่อนนะมา93 2493ค่ะอันนี้เหรียญ50สตางค์2493เหรียญ50สตางค์2493ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20บาท2493เขาจะมีย่อยๆให้เล่นนะคะคือตัวหนาแต่นี่ดูหมดแล้วค่ะไม่มี ตัวพิมพ์อะค่ะตัวพิมพ์ตัวที่ ตัวเลขอะค่ะ5กับ0น่ะนะคะเขาจะเป็นตัวพิมพ์หนาก็จะมีราคาค่อนข้าง สูงนิดนึงหลายร้อยบาทถึงหลักพันค่ะ93ตัวหนาถ้าเป็นปกติธรรมดาก็อย่างเงี้ยนะคะก็20บาท93อ่ะเข้าพังก็ใช้ได้เหรียญชำรุดก็ใช้ได้เพราะว่าเขานำไปทำเครื่องประดับได้ค่ะเขาเอาไปหลอมทำ เครื่องประดับหลายคนเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าแหวน93เมื่อก่อนนิยมกันมากเลยสมัยป้านาเป็นวัยรุ่นสมัยเด็กๆอ่ะเขานิยมกันมากเลยเหรียญ93เอาไปทำแหวนค่ะแหวนเครื่องประดับเป็นแหวน93ที่เราเรียกกัน นี่เห็นไหมคะเขาเนี่ยปกติเลยเขายังออกน้ำทองอ่ะเนาะเห็นเป็นทองป้านาก็จะกะว่าจะเก็บไว้สัก จำนวนหนึ่งกะเอาไปทำ บ้างเอาไปทำกับเขาบ้าง เขาทำกันก็ทำกับเขาบ้างนะคะ ชำรุดก็ได้นะคะ20บาทเนี่ยอย่างเงี้ยชำรุดก็ถือว่าชำรุดอันนี้เราก็ไม่ขายเป็นเหรียญนะคะเพราะขายเป็นเหรียญไม่ได้อยู่แล้วค่ะแล้วก็ ไปแปลงไปทำอย่างอื่น นะคะเหรียญ93เหรียญ50สตางค์93ค่ะรับซื้อเหรียญละ20บาท25สตางค์50สตางค์ รับซื้อเท่ากันค่ะ20บาท93นะคะก็จะมี5สตางค์รับซื้อ15บาท10สตางค์รับซื้อ25บาท25สตางค์20 50สตางค์20ค่ะนะคะ93ก็จะมี4เหรียญตามนี้ค่ะ